เมนูอะไรอ่ะให้ทายนะผมให้ทาย นี่ครับ เมนูกับแกล้มเย็นนี้ วันนี้ครับนี่เมนูของเรานะ เรามะเขือเทศลงแล้วนะครับ ไปเอาไปลงหม้อเลยไปลงหม้อเลยครับไปลงหม้อเลย นี่ครับจากเชฟพี่เซียงครับ นี่ลงไปเลยลงไปเลย ครับผมเนี่ย หมูเราตุ๋นไว้แล้วนะครับ เราตุ๋นไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับหมูเราสองกิโลเดี๋ยวที่จะเติมน้ำอีกอยู่นะ เข้าว่าบ่ได้นะน้ำขาดบ่ได้ต้องสด เอาไปเดี๋ยวรออุตสาเติมน้ำรอมาเบิ่งบัดสดเออบ่สดบ่ได้มันบ่เข้ากัน
บ่สดบ่ได้ติครับ
เดี๋ยวไปเจอกันบัดกินเลยเนาะขออนุญาตเฮ็ดก่อน บรรยากาศบ้านสวนของเรานะครับ นี่ครับผม บรรยากาศยามเย็นนะ ผมการันตีว่าสวยที่สุด ในแถวๆนี้แล้วนะครับ ครับจากที่เราปรุงรสเสร็จเราก็เฮ้ยยังไม่ได้ปรุงรสเรามาเก็บกะเพราก่อน นะครับจะเดินไปหลังบ้านนะครับ นี่ครับเจ้า โลโบ นี่ครับน้ำมันคงเดือดแล้วนะ นี่นะครับผม อืมหอมหอม ขอกรองฟองออกก่อนนะครับ งั้น อืม นี่นะผมขอกรองฟองกันนะโอ้ ควรก็ได้ ปิดมุมกล้องนะขอกรองฟองออกก่อนนะครับผม ทิ้งไป ไปครับ เราปรุงรสแค่มะขามเปียกนะครับ ขออนุญาตปรุงรสก่อนนะครับอันนี้น้ำมะขามเปียกนะครับแล้วก็เขาก็ใส่ นี่แหละครับไอ้ผงนัวแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ชูรสแล้วก็รสดีแค่นี้นะครับ ผมไทยทำให้ไม่ได้นะเพราะว่าผมเฮ็ดผู้เดียว มีตั้งกล้องเหรอครับจะมัน หนักเนี่ย นะครับไปเดี๋ยวตัดภาพไปตอนนี้แบบผมมาเติมพริกเลยนะ อุ้ยไม่ใช่เติมพริกดิเติมทุกอย่างลงไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกัน นี่ครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับผม นี่เราก็เติมลงไปเลย นี่เลยครับผม สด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  แล้วก็ควงควงนะครับสำหรับขี้เมามันต้องเผ็ดๆแบบนี้นะครับผม โอ้ เป็นครับไปได้ที่ตันนะ เนี่ยเราเติมผักนะครับรอเติมผักนะเติมเติมผัก นี่นะผมเราก็รอเติมผักนะครับ ผักเราจะมีผักชีไปเรื่อยแล้วก็กะเพรานะครับผม ใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวตอนชิมเราจะกินมะนาวนะครับเราจะใส่มะนาวนะ เราก็คนไปเลย เป็นไงล่ะครับบัดนี้ นี่เป่าแล้วใส่ไปเลย นี่ครับเนี่ยโอเคนะเติมแค่มะนาวนะครับ เราจะไปเติมมะนาวตอนที่เรากินนะครับ ไปแล้วครับผมเดี๋ยวไปนั่งบนในถาด แบบ มันได้ดึงๆเลยนะครับ เป็นไงครับเป็นไง คากิคากิหมูนะครับ ต้มแซ่บคากิเป็นไดแล้วครับเป็นไดเป็นได ไปครับไป เจอกันเลย ตักแล้วก็เติมมะนาวลงไปนะครับ นี่ โอ้ ผมเสิร์ฟครับผม นี่ครับผม พร้อมเสิร์ฟนะครับ นี่กับแก้มของเราเย็นนี้โอ้โหนะ มึงถือเนี่ยเนี่ยเด่นดึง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 เยอะ นี่ครับผมนี่ ครับทีมงานของเรานะครับ มาแล้วมาแล้ว นี่นะครับ
ที่ใส่เข้าไปอีกไหม
อันนี้รสจืดของ แม่ปุ้งนะ
แม่ปุ้ง
แม่ปุ้งแม่ปุ้งซิมก็ได้นะอันนี้นี่เห็นไหม นี่นะผม หมดยังเนี่ย
เบิดแล้วนะครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วป่ะโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
ไม่อยากเลย
เปิดขวดแล้วมาอยู่หน้านะไปหน่อย
น้ำโคก เอากับไฟกับเทียนมาเก็บ
นี่คือครับ นี่ นี่ครับเนี่ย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 
โอ้โหเขาอยู่บ่
มันจะเข้ากัน
กินอยู่บ่
ปั๊บ
น่าสวย
ขอบคุณมากครับผม
เชะ
เฮ้ยก่อนเรา ก่อนเราสดเนี่ยนี่นี่มันเข้ากันเนี่ยนี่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  ขออนุญาตปิดคลิปไปเลยนะครับมามีนะ
เพราะว่าวันนี้เขามี meeting กัน
เบิ้งกับเบิ้งข้างๆเบิ้งข้างโอ้ยสี่ยังมาจืดแท้ ไม่ได้ครับแม่ปุ้งผมกินเผ็ดไม่ได้นะคุณแม่เบิ้งนั่นเอง อันนี้ไม่เป็นลูกได้ขี้โพ หยอกหยอกครับลูกสาวลูกสาวลูกสาว